อ้าวสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GrayHat Channel นะครับวันนี้มาอยู่กับผมกับเจ้าแผ่น โฟมสี่เหลี่ยมโง่ๆอันนี้นะครับอันเล็กๆนะสิ่งที่ผมจะสอนทำทุกคนในวันนี้ เป็นสิ่งที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับผมจะสอนทำฉาก ชายหาดที่มีคลื่นกระทบ ฝั่งใช่ เดี๋ยวผมหาของกัน ขั้นแรกนะครับที่ผมจะใช้คือกาวลาเท็กซ์ครับยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วผมก็จะใช้ ไม้ มาทาให้ทั่วแผ่น เลยนะครับ อันนี้ผมแค่ทำสอนเป็น ตัวอย่าง ผมก็จะเกลี่ยไม่ใช่เกลี่ยกาวนะครับ ผมเฝ้ามองหลายคนแล้วว่าจะมีคนคิดเหมือนผมไหมในการทำตัวน้ำที่เราไม่ต้องใช้เรซินในการทำนะครับ ใช่ อันนี้ผมแค่ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะผมบอกไว้ก่อน ว่าผมจะไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรนู่นนี่นั่นมากมายนะเพราะว่า มันเป็นตัวอย่างไง ประมาณนี้ ต่อมานะครับ ที่ผมคิดขึ้นมามันก็คือดินเบาใช่ ยังไม่เคยมีใครใช้ดินเบาทำใช่ไหมล่ะ อันนี้คือสีน้ำตาลนะครับออกส้มๆนิดหนึ่งมันจะเหมือนขี้โคลน ปั้นให้มันเปื้อนขี้มือหน่อย มันจะ เนี่ย ติด เอามาปั๊บ กดกดกดแบแบแผะแผะ เกลี่ยนะครับให้มัน คุมกับไอตัวกาวลาเท็กซ์ที่เราทาไว้ เวลามันเซตตัว มันจะเซตตัวภายในเวลาประมาณ20-30 นาทีนะครับแต่ถ้าให้มันแข็งจริงๆก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เวลามันแข็งแล้วมันจะเป็นโฟมนะครับ ผมบอกไว้ก่อนว่ามันจะเป็นโฟมมันสามารถ เหมือนโฟมยางอ่ะคุณสามารถเฉือนตัดแต่งมันได้ เกลี่ยๆมัน โอเค เกลี่ยให้มันเรียบๆหน่อยนะ ประมาณนี้ คุณจะได้หน้าผิวดินประมาณนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือการ ใช้สี น้ำมันนะครับ ในการทาตรงสีน้ำเงินตรงนี้ สาเหตุที่ผมใช้สีน้ำมันเลือกใช้สีน้ำมันนะครับ เพราะว่า มันจะเงางาม มันจะเหมือนสีน้ำจริงๆเลยนะครับ เอาเป็นสีน้ำเงิน และสีน้ำเงินมันอยู่ไหนเนี่ย สีนี้อ่ะ สีนี้มันสีม่วง สีขาว งั้นผมเปลี่ยนละ <laughs> เปลี่ยน โอเค เดี๋ยวหาถาดสีแป๊บ โอเค ผมได้ถาดสีมาแล้วนะครับ ผมจะใช้สีเหลือง สีเหลืองออกมาสิ โอเค ผมได้สีเหลืองแล้วครับ แล้วก็ผมจะใช้สีขาว เผื่อเหลือดีกว่าขาด แล้วผมก็จะใช้สีน้ำตาล น้ำตาล น้ำตาล เอ๊ะ สีน้ำตาล โอเค สีน้ำตาล มากระจึงหนึ่ง ประมาณนี้พอ ใช้สีข้ามยี่ห้อไม่ได้ด้วยนะ อันนี้ โอเคนะครับ แล้วผมก็จะทำการผสมสีนะครับ เอา สีเหลืองผสมขาว มันก็จะกลายเป็นเหลืองขาวๆนะครับ ทำไมมันออกเขียวๆ หรือตาเราบอดสี โอเค ใส่สีน้ำตาลเข้าไปนะ ก็ไม่หน่อยละ เอามาทั้งหมดนี่แหละ มันจะออกเป็นออกสีทรายๆนะครับ จริงๆต้องผสมขาวอีกสักหน่อยแหละ อีกสักหน่อยไหม <laughs> อีกสักหน่อยไหม มันก็เป็นทรายๆอะเนาะ ช่างมัน ทาไปบนตัวผิวดินนะครับ ให้มันมีสีน้ำตาลเหลือบๆมาบ้าง ให้เหมือนว่ามีทั้งดินทั้งทรายปนๆกัน โอเค มีเกลี่ยลงไปข้างล่างบ้างเล็กน้อย ดูจากกล้องมันอาจจะเป็นสีแปลงๆนะ แต่ว่าจริงๆมันคือสีทรายเว้ย จริงๆถ้าคุณอยากจะให้มันด้านก็ใช้สีอะคริลิกใช่ แต่ผมไม่มีไง ไม่ว่า figure หรือว่าอะไรก็ตาม ผมใช้สีน้ำมันตลอด เพียงแค่ว่าผมจะเลือกใช้สีน้ำมันถ้าเป็นของจีน มันเนี่ยก็คือเนี้ยมันจะออกเงาเงาด้านๆนิดๆ แต่ถ้าเป็นแบบยี่ห้อดีๆแบบมันนะมันจะเงากิ้งเลยเว้ย มันต้องใช้ ไอตัวพ่นเคลือบด้านมาพ่นมัน แต่ว่าแบบสีของจีนมันถูกไง ผมซื้อมาแค่ชุดละ100 กว่าบาทเว้ย แต่ว่า มันเพ้น โมได้ดี ใช่ ดีประมาณหนึ่ง ติดเรซินดีมาก แต่ไม่ติดพลาสติก มันก็ติดแหละ แต่ว่ามัน ไม่ค่อยติดอ่ะ <laughs> มันติดแบบไม่ติดอ่ะ เข้าใจป่ะ ผมก็พูดไปเรื่อยแหละ อย่ารำคาญนะ มันเงียบอ่ะ นี่ไง มันจะออกเป็น แบบทรายๆ ทรายน้ำตาลน้ำตาลทาขอบเนี่ย น้ำตาลเยอะไปแล้ว สีน้ำมัน เวลาเราไม่ผสมไอตัวทำละลายมันอะ อะไรว่าอะไรนะ อะไรสักอย่างแหละ ผมนึกไม่ออกอะ ที่มันขวดละ100-200อะ ถ้าผสมมันนั้นมันจะแห้งเร็วเว้ย แต่ถ้าเราไม่ผสมอะ มันจะใช้เวลาแห้งประมาณ1อาทิตย์ ใช่ คอยโคตรนาน แต่ผมขี้เกียจคอย เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยแล้วกันแบบ รวบรัดตัดความ แต่ขอทาให้มัน ซะหน่อย ถึงจะไม่ได้ ถึงจะบอกว่าทำการทำเป็นตัวอย่างครับ แต่ผมจะเอาไป เข้าตู้ ใช่ เดี๋ยวไปเล่นกับโมเดลตัวเล็กๆ ตั้งเป็นฉาก ฐาน ฉาก ตั้งเป็นฉากให้มัน ก็ประมาณนี้ ได้ละ สวยอยู่ เช็ดทำความสะอาดพู่กันนะครับ ด้วย น้ำและทิชชู่ ไปป้ายไม่ติดแล้ว เห็นไหม ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะใช้ ดินเบาสีน้ำเงิน ถึงหลายคนจะมองเป็นฟ้า ใช่ แต่ผมบอก มันคือน้ำเงิน ก็คือน้ำเงินสิ <laughs> ทำมือให้เปื้อนขี้ฝุ่นเข้าไปหรือเปื้อนแป้งนะครับ โอเค เอาออกมาประมาณนึง ถ้าไม่พอไงเดี๋ยวเราเพิ่มได้ จริงๆถ้าคุณจะใช้อีกวิธีมันก็ทำได้ ทาตรงนี้เป็นสีน้ำเงิน แต่ผมจะใช้ตรงนี้ ลืมทากาว แต่ทากาวแล้วเราจะจับตรงไหน มันไม่มีที่จับละเฮ้ยโอเค ประมาณนี้ ติดต่างว่า เสร็จ <laughs> ติดต่างว่าเสร็จ เป็นงานเผามากนะครับ อันนี้ผมแค่ทำตัวอย่างให้ดูเฉยๆ เสร็จแล้วเราก็เอาดินเบาสีน้ำเงิน เห็นไหม สีฟ้านี่คือน้ำเงิน อย่างที่ผมบอกไป มันก็ต้องคือสีน้ำเงินแหละอันนี้ดูเป็นงานติงตองหมดเลยไหม จริงๆ ถ้าทำอีกแบบก็ทำได้แหละ แต่ขี้เกียจรอมันแห้งนะครับ กว่ามันจะเซ็ตตัวอะไรนู่นนี่นั่นให้ผมได้ มันก็ต้องใช้เวลาคอย แล้วมันอาจจะไม่เสร็จใน part เดียวเว้ย โอเค ประมาณนี้ เสร็จแล้วสิ่งที่ผมจะทำก็คือ เอาไม้ชี้ฟ้ามา อุ้ย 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 กระเด็นกระดอน อุ้ย สีติด สีติด เปื้อน เอาไปห่างๆดิ สีติดโมเดลตัวอื่นนะครับ เกลี่ยทำ texture ให้มันนู่นนี่นั่น เกียร์ให้มันแบบเหมือนเข้าฝั่ง ขึ้นเข้าฝั่ง งัดมันขึ้นนะครับ ให้เป็นแบบริ้วคลื่นนู่นนี่นั่น กิกะเราอะ เป็นระลอกคลื่นนะ โอเค ประมาณนี้เปื้อนนิ้ว อุ๊ย เละเทะ มันไม่มีที่จับปะจะให้ทำยังไงอะเนาะ โอเค มันก็จะเป็นริ้วคลื่นแมงๆ แต่เราอย่าไปจริงจังอะไรกับตรงนี้มันมาก ถึงจะบอกงั้นกันเถอะนะ ผมเริ่มคิดแล้วว่ามันไม่สวยนะ <laughs> โอเค ต่อไปสิ่งที่ผมจะใช้ ในการทำก็คือ สีขาว แกะมันให้หมดนี่แหละ ซื้อมาแล้ว เอามือเปื้อนขี้ฝุ่นหน่อย มา จริงๆต้องรอให้ตรงนี้มันแห้ง แต่ผม กลัวจะไม่เสร็จไง กลัวไม่เสร็จใน part เดียวนี่แหละ โอเคนะครับ เกลี่ยๆมันเข้าไปให้มันดูเป็นระลอกคลื่นเป็น wave โอเค มันมีผิว นู่นนี่นั่นปน งัดสีฟ้าขึ้นมานะฮะ ให้มันดูมี ความเป็นน้ำ ความเป็นคลื่นอะไรขึ้นมา หน่อย ถ้ามันเป็นสีขาวโล้นอย่างเดียวมันก็จะแหม่งๆนะ เสร็จแล้วเราก็เอา สีขาวมา ตรงนี้ ตรงนี้สิ ตรงนี้เร็วโรบิน ตรงนี้ ตรงนี้ ใส่เข้าไป ดูแม่งๆใช่ไหม ใช่ ผมก็ว่างั้นแหละ ตรงนี้มันเป็นแบบคลื่นผิวคลื่นเกลียวคลื่นนะฮะ อันนี้มันขี้ฝุ่นหรืออะไรเนี่ย หรือว่าดิน <laughs> ขี้ฝุ่นหรือเปล่า โอเค ต้องใช้นิ้วยืดอย่างเดียวแล้วใช่ไหมเราอะ สายตาเริ่มไม่ดีแล้ว เขี่ยถูกเขี่ยผิด คุณอาจจะมองว่ามุมมองนี้มันดูเป็นการ์ตูนดูไร้สาระนะครับ แต่จริงๆแล้ว ผมจะทำให้มันดูไม่เป็นการ์ตูน แต่ต้องหลังจากนี้แป๊บหนึ่ง ดูดิ หายไปไหน อย่ากลิ้งไปทั่วสิ โอเค หล่น ประมาณนี้เอาคร่าวๆแล้วกัน ผมว่านี่คือขี้ฝุ่นป่ะ <laughs> ขี้ฝุ่นแง่ๆเลย เอาออก โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ ขั้นตอนต่อไป โอ้ย เมื่อย ขอเปลี่ยนท่ากัน ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะใช้สไลม์สีใสนะครับ มันเขียนว่าไม่มีสารพิษนะครับ เด็กสามารถเล่นได้ ใช่ แต่มันเป็นแค่บางยี่ห้อเท่านั้นนะ ผมบอกไว้ก่อนว่ามันแห้งแล้ว มันจะดูเป็นน้ำ มันไม่ใช่ว่ามันระเหยออกไปหมด โอเค ผมก็จะทำการ ยืดมัน ต่อไป ก็จับขอบหน่อย เวลาเซตตัวมันจะแข็งนะครับ ใช้เวลาเซตตัวประมาณ ชั่วโมงวัน ประมาณ1วันเว้ยสลามเนี่ย ประมาณ 1-2 วันนะ ให้2วันเลย สามารถไปประยุกต์การทำห้วยหนองคลองบึง นู่นนี่นั่นได้นะครับ ใช้ได้หมดนะครับ น้ำตกทำได้หมด ถือว่าเป็นการประยุกต์ใช้ อันนี้ผมแค่สอนเทคนิคนะครับ ที่ยังไม่เคยมีใครทำมาก่อน จริงๆผมรอให้คนอื่นลองทำเว้ย มันจะมีคนทำลองทำไหม 2 ปีผมรอมาดู แต่ก็ยังไม่มีใครทำนะครับ ฉากก่อนหน้านี้ ผมก็ใช้เวลาทำมานานแล้ว จริงๆผมลองทำอะไรพวกนี้มานานแล้ว แต่ผมไม่เคยบอกใครว่ามีอะไรทำอย่างนี้ได้นะ อันนี้ก็คือการบอกครั้งแรกนะ เห็นไหม น้ำ เดี๋ยวถ้ามันเริ่มเซ็ตตัว เราสามารถใช้ไม้เนี่ยมาจิ้มฟันไม้ลูกชิ้นเนี่ยเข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 ี่ยให้มันเป็นลอกคลื่นเป็น wave ได้ แต่ถ้าตอนนี้มันยังมีแรงตึงผิวของไอตัวสลามอยู่นะครับ มันจะทำให้เวลาเราทำเสร็จแล้ว มันจะกลับมาราบเรียบเหมือนเดิม ใช่ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวพอแห้งอะไรอีกทีเดี๋ยวผมจะทำมาให้ดูแล้วกันเนาะ